ครัวคุณยาวอีกแล้วนะครับ วันนี้ครัวคุณยาวจะมาซอยขิงนะครับ จะมาทำเมนูผัดขิงนะครับ ใส่กึ๋นไก่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมส่วนผสมก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ได้ส่วนผสมครบแล้วนะครับ นี่ มีพริกกระเทียมนะครับ มีหอมหัวใหญ่นะครับ แล้วก็มีเห็ดหูหนูซอยนะครับ นี่กึ๋นไก่นะครับ แล้วก็ขิงที่เราซอยนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นส่วนผสมเครื่องปรุงนะครับ ไปลงมือผัดเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่กระเทียมกับพริกนะครับ ลงไปผัดนะครับ ใส่หมูกับขิงนะครับ ลงไปผัดด้วยกันนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่เครื่องปรุงของเราลงไปนะครับ แล้วก็ผัดต่อให้เข้ากันนะครับ ระหว่างที่ผัดนะครับ ก็จะใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้พอ สุดท้ายเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่เห็ดหูหนูนะครับ แล้วก็หอมหัวใหญ่นะครับ ก็ผัดต่อให้จนสุกนะครับ ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผัดขิงใส่กึ๋นไก่กับครัวคุณยาววันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอการทำผัดขิงด้วยนะครับ